สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ นี่คือน้ำยาล้างจานค่ะ ที่ป้าบัวผสมไว้แต่เมื่อวานนี่ค่ะ อันนี้ที่ป้าซื้อมานี่มันมีน้ำยาเขาทำมาครบเซตแล้วเนาะมีน้ำหอมมีเกลือมีน้ำยาทำให้มือนุ่ม ไม่ให้มือสากมือกระด้าง แล้วก็น้ำยา ไม่ให้เอ่อน้ำยาเรานี่ผสมแล้วมันเสียเนาะเพราะว่าน้ำยายาที่ผสมเนี่ยมันผสมกับน้ำเนาะมันมีสารกันเสียค่ะ ไม่ใช่ว่าน้ำยาสารกันเสียมีสีเนี่ยค่ะ สีก็ออกเป็นสีแบบนี้คล้ายๆมะนาวค่ะ ชุดนี้ที่ป้าบัวซื้อมานี่คือสองร้อยยี่สิบบาทสองร้อยยี่สิบบาทได้สิบห้าลิตรเนาะแต่ป้าบัวเอาแค่สิบลิตรค่ะนี่ป้าบัวตวงใส่ขวดใหญ่เลยสิบลิตรเนาะแล้วป้าก็ตักไปใช้บ้างแล้ว แล้วก็เอาใส่ขวดเล็กไปบ้างแล้ว ก็เหลืออยู่ประมาณเก้าลิตรประมาณนั่นแหละเนี่ยค่ะป้าบัวเอาเข้มข้นค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะป้าบัวทำไว้ใช้เอง เพราะว่าป้าบัวใช้น้ำยาล้างจานนี่เปลืองมาก ซื้อเขาแต่ละครั้งก็ซื้อเป็นซองเนาะเป็นซองสามซองอย่างเงี้ยค่ะ ซองก็เล็กๆค่ะ ลดปริมาณลงค่ะป้าบัวก็เลยเนี่ยค่ะ ซื้อแบบนี้มาผสมเนาะป้าก็จะมากรอกขวดค่ะ นี่ ขวดก็นี่ค่ะขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มป้าล้างเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อวานกรอกค่ะมาใกล้ๆทำน้ำยาล้างจานค่ะ ต้นทุนก็สองร้อยต้นทุนก็สองร้อยยี่สิบบาทค่ะสิบห้าลิตรเนาะแต่ป้าบัวเอาแค่สิบลิตรขวดนี้สามลิตรครึ่งค่ะนี่ขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้ผ้านุ่มนี้สามลิตรครึ่งตีให้เข้ากันแล้วก็เอาไว้พักไว้หนึ่งคืน เพื่อให้ฟองเขายุบค่ะฝนตกเริ่มแรงแล้วฝนเริ่มแรงแล้วค่ะธรรมชาติเนาะเข้าฤดูฝนแล้วก็เป็นพายุด้วยก็อย่างนี้แหละดูซิดูซิใกล้เต็มยังโอ้หรือจะเป็นฟองก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว้าว โอ้นี่ค่ะสามลิตรครึ่งค่ะ อันนี้สามลิตรครึ่งอันนี้ก็สามลิตรครึ่งเหมือนกัน ป้าบัวใช้ล้างจานล้างอ่างล้างห้องน้ำด้วยค่ะ ล้างห้องน้ำด้วย ล้างชักโครกด้วย ป้าใช้เป็นอเนกประสงค์เลยค่ะ นี่เพิ่งทำมาเป็นครั้งแรกทำใช้เป็นครั้งแรก เพราะว่าอะไรก็แพงอะไรก็แพงค่ะทุกอย่างก็แพง ผสมแล้วลองไปล้างแล้วมีฟองและก็หอมค่ะหอมกลิ่นมะนาวเพราะว่าเขามี น้ำหอม กลิ่นมะนาวมาให้มา วิธีทำเขาเขียนมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ไปดูใน ช่อง YouTube ด้วยค่ะ วิธีทำ เป็นฟองเป็นฟอง ฝนตกลิ้นออกไปไหนไม่ได้ค่ะ ชื้นแฉะไปหมด เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะฝนตกเราก็ต้องทำใจเวลาฝนไม่ตกเราก็ เรียกร้องหาฝน นี่ อ่าพอแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างนี่ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อยมลใช่สามลิตรครึ่งไหมคะทุกคน โอ้โอ้โอ้อันนี้ไม่เข้าขวดพร้อม ยอยูดยูดล้างมันจะลื่น ย้อยโยดโยดโยดย้อยโยดโยด เนี่ยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูป้าบัวตั้งกล้องก็เอียงเอียงอึงอึงไงก็ไม่รู้ นี่ นี่ค่ะ ทำอะไรใจร้อนนี่เอ้ยแบบนี้ดีกว่าไม่เปื้อนไม่เปื้อน ว้าว คอยดูค่ะว่ามันจะล้นค่ะ กลิ่นหอมค่ะหอมมะนาว โอ้หนักตึงเลย <laughs> ป้าบัวว่าสามโลมันไม่ใช่แล้วมั้งสามพันสามพันห้าร้อยมิลลิลิตร <laughs> โอ้ โอ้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 ลืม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  ลืมลืม ว้าว นี่ นี่ค่ะเราอยากได้สีอะไรก็เอาสีผสมอาหารนั่นแหละค่ะผสม อันนี้เขาเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะในชุดเลย ในชุดของเขาเลยค่ะ อันนี้น้ำยาที่ป้าซื้อมานี่ มันก็ สีเหมือนกันเลย นี่เห็นไหม ใกล้เคียงกัน เหมือนกัน แล้วเราก็จะมาเอาใส่อันนี้ อันนี้เป็นขวดสบู่หลาน นี่สะดวกมาก ป้าก็ใช้กดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเปลืองมาก อ่ะ เพราะว่าเราใช้ล้างจานน้ำผ่านนะเนาะ น้ำผ่าน แต่เมื่อก่อนนี่เราล้างใช้กะละมัง เดี๋ยวนี้เราใช้เปิดก๊อก โอ้ ล้นล้นล้น ล้นก็ต้องเทออกก่อนนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้ซื้อเขาก็อยู่ที่สี่สิบบาท สองถุง สองถุงถึงจะเต็ม ค่ะ ว้าว มามาป้าจะไปหาขวดมาใส่ใหม่ นี่นี่นี่อยู่ ยัง ยังไม่หมด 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 โอ้ อันนี้เต็มอยู่ นี่ค่ะ ยังไม่หมด เดี๋ยวป้าจะไป หาขวดมาใส่อีก เนี่ยค่ะ ฝนก็ตก นี่ค่ะ ป้าซื้อหัวเชื้อน้ำยาล้างจานมาผสมใช้เองค่ะ นี่ เพราะว่าใช้น้ำยาเปลืองมาก ล้างจานด้วย ล้างห้องน้ำด้วยค่ะ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์เนาะ ใช้ไปทั่วเลยค่ะ ก็ ใช้เงินเยอะในการซื้อน้ำยาเนาะ เดี๋ยวก็ซื้อ เดี๋ยวก็ซื้อค่ะ นี่เราทำตุนไว้แบบนี้ค่ะ หมดแล้วเราทำตุนไว้ใช้ใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ นี่ สองร้อยยี่สิบบาทได้สิบห้าลิตรค่ะ แต่ป้าเอาแค่สิบลิตร ป้าตวงใส่ ตวงน้ำใส่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวป้าจะปิดกล้อง